นะครับที่เราสามารถรวบรวมรายชื่อนะครับได้ถึงหนึ่งล้านสองแสนรายชื่อนะครับ
ก็ วันนี้นะฮะเราเนี่ยที่เรามาเนี่ยหนึ่งก็คือมาทวงถาม เกี่ยวกับคำมั่นสัญญาของท่านแรมโบ้เศรษฐกลนะครับซึ่งก็ได้พูดไปแล้วและวันนี้ ท่านทำให้เห็นชัดเจนว่าท่านทรง ดำรงอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ต่อไปเพราะได้ทำอย่างที่ได้พูดไว้แล้วนะครับอย่างที่สองก็คือ การมาคัดค้าน ไม่ให้นะครับออกใบอนุญาต ต่อสัญญาขององค์กร แอมเนสตี้นะครับสามก็คือเรามารับรายชื่อตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้และก็มาเรียกร้องให้ ขับไล่ แอมเนสตี้พ้นออกจากประเทศไทยไปนะครับก็องค์กรเนี้ยเป็นองค์กรที่อ้างตนนะครับเป็นบุคคลธรรมดาที่อ้างตน มาว่าเป็นองค์กรนานาชาติแต่พยายามเข้ามาแทรกแซง กระบวนการกิจกรรมความมั่นคง ของประเทศไทยแม้กระทั่งสนับสนุน อยู่ อาจจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่ผมไม่ทราบในการสนับสนุน ให้เด็กๆออกมาทำผิดมาจาบจ้วงมา ล่วงเกินต่อพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย นี่คือองค์กรที่ อาจจะเป็นอยู่เบื้องหลังของเด็กๆพวกนี้และคอยสนับสนุนคอยเชิดชูอย่างที่เหตุการณ์ที่ผ่านมา เป็นการเชิดชูให้รุ้งปนัสยานะฮะมีบทบาทอย่างชัดเจน และทำให้คนไทยเห็นอย่างชัดเจนว่า เขาเนี่ยแอมเนสตี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้สนับสนุนเพราะว่าส่งจดหมายอ้างว่าส่งจดหมาย ล้านฉบับทั่วประเทศไทยแม้แต่ประเทศอื่นก็ตาม ให้ เสรีภาพแก่รุ้งปนัสยา ซึ่งถ้าเราคิดและวิเคราะห์ตาม ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา เป็นการบอกว่ากลุ่มเครือข่ายที่ออกมากระทำดังกล่าวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สิ่งนี้ทำให้เราฉุกคิดได้แล้วว่า เด็กๆพวกนี้เครือข่ายพวกนี้และแม้กระทั่งองค์กรแอมเนสตี้ที่อ้างมาจากบุคคลธรรมดาอ้างว่าตัวเองเป็นองค์กรนานาชาติเนี่ย กระทำอยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่